สวัสดีจ้า มามาจ้ามากินข้าวจ้าจ้าพอกันอีกแล้วกับช่องสะใภ้เมืองเบียร์พาเฮ็ดพากินจ้า มาพี่น้องมากินข้าวกับฝ้ายมื้อนี้มื้อนี้ฝ้ายสิพามากินข้าวจ้าแนวแซ่บแนวแซ่บในต่างแดนเฮาได้กินจังซี่ก็มีแห้งแล้วจ้า มื้อนี้มีตำถั่วจ้า หมกปลาซิวจ้าปิ้งปลาทูจ้าส่วนผักเฮามีผัก สลัดหน่อยๆมื้อนี้อยากกินหน่อไม้จ้าก็เลยลวกหน่อไม้แล้วก็แตงเหลือจากแกะสลักให้แฟนจ้า ส่วนนี้ ขาดบ่ได้เลยจ้า มามามา ส่วนของแฟนได้กินหยังวะติ ของแฟนมื้อนี้คนละสไตล์เลยจ้า ผัดแตงจ้าของแฟน ใส่หมูใส่ผัก เอิ้นว่าผัดผักก็ได้จ้ากูเดกูดอปทิต มาจ้ามามาจวดจวดน้ำกันพี่น้องเอ้ย คำใหญ่ๆตาสวดๆมาพี่น้องมาจวดจวดน้ำกันจ้า หมกปลาซิวจ้าหมกปลาซิว ปลาซิว แก้ว ได้มาจ้ะอืม สวบน้ำเอ้ยบ่แม่นคำใหญ่ๆม่วนน้ำกันจ้าพี่น้องตาสวดๆ ตำใส่บักกอกน้ำจันอยู่ อืม มักหลายแซ่บพี่น้อง ม่วนเข้าไป มาเด้อจ้ามาเด้อ กับข้าวบ่ได้เลิศหรูเด้อจ้ามีอยู่ส่ำนี้ล่ะจ้า แซ่บๆพี่น้องปลาทูปิ้งหอมๆ เข้ากันประสันเด้อจ้าเนี่ย ตำถั่ว หมกปลาซิวพี่น้องหมกปลาซิว อืม น้องแม่กระป๋อง วาสนาบ่ได้กินน้ำเขาดอกค่ะน้องไม้สด <laughs> ปลาทูเฮ็ดเองจ้ะพี่น้อง หอมๆแซ่บๆ อันนี้หนึ่งด้วยจ้ะบ่ได้เซตปลาทูเค็ม แซ่บหลายจ้ะพี่น้อง กินหลายๆคนก็สิแซ่บเนาะ กินฮอดบ้านเด้บัดได้ที่เปิดประเทศเนาะ ไปเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดซับสไครบ์ให้หลานนำเด้อจ้า สิได้มากินของนำกันสิได้มาม่วนนำกันมาเฮ็ดน้ำกินนำกันนะจ้า หัวปลาทูจ้ะ คลิปที่แล้วถามว่าเป็นหยังคือบ่ใส่หัวปลาทู มันโดนจ้าเลยบ่ใส่ <laughs> แดดดีคักมื้อนี้จ้ะฮ้อน มาพี่น้องมาจดตำบักถั่วนำกันบัดนี้ แซ่บๆนำกันจ้ะ ไปแล้วจ้าพี่น้องหมดแล้ว แซ่บๆขอบคุณทุกคนด้วยจ้าที่เข้ามาเบิงขอบคุณที่มารับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้ ขอบคุณหลายๆจ้าใครมาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้สะใภ้เมืองเบียร์พาเฮ็ดพากินนำแม่เด้อจ้าคลิปหน้าเขาสิบ่ได้มาสิพาบ่ได้พลาดมาพ้อกันอีกเนาะสำหรับคลิปนี้ฝ่ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย